เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับผมตัวละคร LR นะครับผมตัวล่าสุดนะครับผมที่ได้รับการอัปเดตเข้ามานะครับในเซิร์ฟ Japan นะต้องบอกว่าเป็นเซิร์ฟ Japan นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับเป็น LR ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับแจ็คกี้เชนนะครับหรือว่าแจ็คกี้ชุนวะจำไม่ได้นะก็ช่างมันแล้วกันนะครับเอาง่ายคือเป็นตัวที่แบบอืม เออใช้คำว่าอือ <laughs> คือแบบอืมมันก็เนาะ อ่ะในเมื่อมันให้คิดซะว่ามันเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร LR ฟรีละกันนะครับผมเป็น LR ฟรีละกันนะครับผมก็ทำทำไปเถอะเนาะก็ทำมีทำเกิดผมบอกตรงเลยนะว่าตัวละคร LR ฟรีเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังเยอะก็เอาเป็นแบบว่าของสะสมแล้วกันนะครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเรามาดูความสามารถของ LR ตรงนี้กันเลยนะครับผมเนาะว่า มันเท่ขนาดไหนแต่การ์ดมันโคตรเท่เลยนะ <laughs> ต้องบอกว่าการ์ดสวยมากนะครับผมเนาะของคุณลุงแจ็คกี้คนนี้นะเท่มากโอเคมาดู Leader Skill นะครับ World Tournament นะครับคิบวกสามอ๋อก่อนพูดนะก็ขอขอบคุณนะครับคุณผมไปเอามาแปลจากคุณมินาโตะเนาะก็ใน Twitter นะครับก็ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาไปก๊อปมาจากใครหรือเปล่าเนาะก็ไม่เป็นไรครับก็ให้เครดิตเขาเลยแล้วกันเนาะโอเค Leader Skill World Tournament นะครับคีบวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตาย สิบสอง คีนะครับทำการ stack พลังป้องกัน อ่าหนึ่ง turn ก็โอเคนะครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะ stun คู่ต่อสู้ว้าว ความสามารถดีนะ stun คู่ต่อสู้ high นะโคตรแจ่มเลยครับแล้วก็ถ้าเป็น สิบแปด คีใช่ไหมครับจะทำการโจม stack พลังโจมตีนะแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะเป็น stun นะครับก็เท่ากับว่า สิบสอง คีกับ สิบแปด คีดีหมดเลยนะครับผมใช้คำว่าดีหมดเลย Passive Skill นะครับผมก็คีบวก สี่ Attack and Defense นะครับบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็ถือว่าตั้งต้นดีนะผมใช้คำว่าดีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ LR ฟรีนะต้องใช้คำว่า LR ฟรีนะก็เอ้ยเดี๋ยวนะมันฟรีไม่ฟรีวะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าว่า มันฟรีหรือไม่ฟรีนะผมพูดทีนะคือมัน มันจะมีที่ต้องไม่เปิดตั๋วเว้ยกับตัวที่มันแจกอะช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันก็ จะฟรีหรือไม่ฟรีก็โอเคไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ก็เออ นะครับตามนั้นแหละ <laughs> จำไม่ได้แล้วอ่ะคือมันมีที่ต้องไปเก็บเก็บตั๋วแล้วไปเปิดกับแบบที่ทำแต้มถึงแล้วก็ได้มาผมจำไม่ได้แล้วแม่งไม่ได้เล่นนานนะฮะ เอามาเอาไว้ว่าช่างมันแล้วกันนะครับ World Tournament อ่าตัวละครที่เป็น World Tournament นะครับจะได้คีบวกสามแล้วก็ Attack and Defense บวกไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซับ นะครับซับให้เพื่อนด้วยแล้วก็ Attack บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนั่นเองนะครับสูงสุด stack สูงสุดได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็บวกพลังป้องกันเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ max สูงสุดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีว้าวใช้งานง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณออกไปโจมตีเนี่ยผมคุณก็บวกพลังป้องกันเลยนะครับอืม โอเคเนาะเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายใหญ่นะครับก็คือ สิบแปด คีนั่นเองนะครับจะทำให้ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะต่อศัตรูตัวนั้นนะเออแสดงว่าถ้าเกิด ไปเจอตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมันก็ใช้ยากอยู่ดีนะครับก็เป็นความสามารถที่ เกือบจะดีแล้วแต่แม่งไม่ไม่กันทุกตัวแต่ถ้าเกิดเจอศัตรูแค่ตัวเดียวอะสบายนะลด damage ที่ได้ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าตัวเนี้ย คีมันบวกตั้งสี่เนี่ยเพื่อนก็อาจจะใช้งานง่ายนะก็อาจจะยิงท่าไม้ตายใหญ่ได้ทีหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า คีบวกถึงสี่เลยนะครับผม Active Skill ล่ะมาดู Active Skill บ้างนะครับ อ่าจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับทำการโจมตีหกครั้งขึ้นไปหรือเท่ากับหกนะครับแล้วก็หรือ อ่าทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายมากกว่าหรือเท่ากับสี่ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วทำการ boost พลังโจมตีหกร้อยสิบโอ้หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอแม่เจ้านะฮะแล้วก็มีโอกาสติด critical ด้วยโอ้โห เฮ้ย <laughs> มันกะยิงทีเดียวตายเลยนะครับสำหรับ LR แจ็คกี้คนนี้เนี่ยโอ้โหแรงมากนะก็ <laughs> เอาเป็นว่าผมไม่ขอคอมเมนต์แล้วกันนะคือมันเป็นตัวละครที่ ศึกชิงอ่ะก็ประมาณนี้ก็โอเคเนาะเออก็ ว่างๆก็ไปเล่นนะแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยนะครับผมมันมีหลายตัวมากเลยนะในรอบนี้นะจริงๆก็ไม่มีหลายตัวมีแค่สามตัวเองโอเคมาดูตัวละครตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับเรามาดูทางด้านของโกเทนกันบ้างโกไม่ใช่โกเทนโกเทนคูดนะฮะผมที่ได้รับการพัฒนาร่างนะครับจากร่างเอ่อ ยู อาร์ ปกตินะครับคือมีการเปลี่ยนร่างขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น สีเขียวนะครับก็โอ้โหเป็นตัวตัวละครที่แบบแทบจำไม่ได้เลยว่ามันมีอยู่ในเกมนี้นะฮะผมก็ Leader Skill นะครับนำตัวดีสีเขียวคีย์บวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับผม stack พลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็ทำการลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Passive Skill เนี่ย Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนลูกแก้วนะครับสีฟ้านะครับเป็นลูกแก้วสีเขียวนะครับเออแล้วก็จะทำการซับตัวละครเด็กนะครับผมคีย์บวกหนึ่ง Attack and Defense Attack บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึง Cat Fusion ด้วยนะครับคีย์บวกหนึ่ง Attack บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พลังป้องกันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ มึงจะ จะเขียนแยกกันทำไมเนี่ยในเมื่อมันก็เหมือนกันเนี่ยฮะ <laughs> คืองงไหมมันซับเหมือนกันเลยจะเขียนแยกทำไมเนี่ยแล้วก็ จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการโจมตี ไม่ใช่เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเก็บลูกแก้ว มากกว่าหรือเท่ากับสามลูกนั่นเองนะครับผมโอ้โหเฮ้ยก็ง่ายอยู่นะแค่สามลูกเองนะเพื่อนๆไม่ stack แบบ over มากเลย <laughs> คือบวกสองร้อยเลยนะแค่เก็บได้มากกว่าหรือเท่ากับสามลูกนะครับผมแล้วก็มีโอกาสปานกลางด้วยนะครับที่จะตีเป็นท่าไม้ตายนะครับเมื่อเก็บลูกแก้วมากกว่าลูกต้องบอกว่าลูกต้องเมื่อเก็บลูกแก้ว อ่าสีเขียวมากกว่าหรือกับสามลูกเออแล้วก็ยังไม่หมดอีกมีโอกาสที่การโจมตีนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรจะเป็น ไม่ใช่สิ คือมันจะตี มันจะตีซ้ำแน่นอนเมื่อเก็บ เขาเรียกว่าอะไร เมื่อเก็บลูกแก้วนะครับ สีเขียว ห้า ลูกขึ้นไปนะครับ หรือกับ ห้า ลูก ไม่ใช่ตีซ้ำแน่นอน มีโอกาสอย่างสูงที่จะตีเป็นท่าไม้ตายด้วยเมื่อเก็บลูกแก้วสีเขียว ห้า ลูก โอ้ย โคตรงงเลยมึง <laughs> มันงงอ่ะ คือมัน โอ้โห ความสามารถมันยาวนะครับ แต่ก็แบบดูดีไปๆมาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะ นะผมก็โอเคนะ ก็ดู passive ก็จะอ่าน passive มาเนี่ย คือทำให้ตัวละครของมันเก่งได้เลยเพียงแค่คุณเก็บลูกแก้วเยอะๆนะครับ stack โอ้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ก็ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่า ไม่ขี้เหร่มากนะ เออ แคทที่ไปอยู่ได้ก็พวกไฮบริด มาจินบู เด็กใช่ไหมฟิวชั่นอะไรแบบนี้ก็โอเคนะ เออ ผมว่าตัวนี้แม่งเอาไปเล่นได้หลายหลายทีมและแถมที่สำคัญเลย คือผมชอบความสามารถที่เปลี่ยนลูกแก้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยคือตัวละครอะไรที่เปลี่ยนลูกแก้วได้แม่งโคตรเมพเลยนะครับ ตัวละครโกเทนสีเขียวก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับผม แล้วก็โอเคมาดูตัวละครตัวสุดท้ายเลยนะครับผม นั่นก็คือ แชมป้านั่นเองนะครับผมก็มาทำไมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันมาตอนไหนนะผมก็ โอ้ย <laughs> สีม่วงอินนะคีบวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอย่างสูงเลยนะ ผมว่าอันนี้น่าจะ stack ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเนาะก็ รอเขาเรียกว่ารอมันเปลี่ยนร่างอีกรอบหนึ่งนะครับ Passive Skill Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกพลังป้องกันเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับผม อ่าทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัว อ่าโอเค แล้วก็บวกพลังโจมตีอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อตัวอ๋อเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับ รับการโจมตีนั่นเองนะครับ แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงที่จะหลบการโจมตีนะครับ แล้วก็ เกรดเลยเหรอ มีโอกาสเกรดเลย เกรดนี่คือเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบป่ะ ที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ เมื่อมี Category Real of God อยู่ในการโจมตีนั้นนะครับผมแม่เจ้า <laughs> ก็ มันมีแค่ร่าง เอส อาร์ มันต้องรอแบบรอเปลี่ยนร่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมมองว่าแม่ง <laughs> เอออัปเดตมาหน่อยเหมือนเดิมนะ ก็ยังดีนะที่มันยังมีอัปเดตบ้างผมนึกว่าเกมแม่งปิดไปแล้วเนี่ย เอาตรงไหม <laughs> คนเงียบเลยเดือนนี้แม่ง คือเหมือนเป็นพายุก่อนที่ฝน เป็นไม่ได้เป็นแบบเหมือนแบบฝนตกแล้วอะเดี๋ยวพายุมันเริ่มหายแล้วกำลังมาแล้ว ผมว่าแม่งใกล้ๆแล้วล่ะใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงผมว่าแม่งกระหน่ำแน่เพราะมันใกล้ปีใหม่แล้วไง ก็เดี๋ยว ลาไปด้วยการไปดูท่าไม้ตายของอ่าแจ็คกี้ดีกว่า แอล อาร์ แจ็คกี้ดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนครับผมไปไปดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่า โอเคครับเรามาดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่านะครับผมไป อันนี้สิบสองคีใช่ไหม อืมโอ้โหมึง <laughs> สมกับเป็นตัวละครฟรีหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค อิงตามอนิเมะชัดเจน เออ ทำไมไม่ตายมัน ทำไมตายมันง่อยมากเลยเพื่อน สมแล้วล่ะผมว่ามันตัวฟรีล่ะไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวตั๋วตัวเต๋อหาและตัวฟรีแบบโอ้โห ทำให้ตายง่อยมากโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอ่า Active Skill กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะฮะโอเคครับมาดู Active Skill กันหน่อย เออไป เออ โอ้โห โอ้โห โอ้ยถ้าไปถ่ายโคตรเก่าเลยนะครับผมก็ เข้าใจแหละมันเป็นตัวละครที่เก่ามากๆแล้วนะก็ได้นี้ก็ดีแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร แอล อาร์ ตัวล่าสุดนะครับผมที่ได้การอัปเดตเข้ามานะครับก็ World Tournament นะครับก็อย่าลืมไปฟาร์มด้วยแล้วกันโอ้ยเห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเลยว่ะโอเคนะครับก็เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม